อ่า
อ๋อวิธีแกะ
นี่คือการ unbox Enya
เห็นยา
นะครับ อี ดี เอ็กซ์ วัน
โอ้ยยังไงแกไอ้เพิ่งหรือเปล่า
ได้มาจาก Music Arm นะครับ
ขนส่งเร็วมากครับ กี่นาทีนาทีเนี่ย
เอ้ย สุดยอดครับ
มีถุงดำปริศนาไหมครับเนี่ย
นะครับถุงดำปริศนาอยู่นะครับ
เดี๋ยวกีตาร์ไปเปิดทีหลังครับ
อ่า อันนี้เอาลงก่อนนะครับอันนี้เอาลงก่อน
ในกล่อง
สุดยอดครับมีถุงดำปริศนานะครับ แล้วก็อันนี้คู่มือเดี๋ยวค่อยเอาไปอ่านทีหลังนะครับ อย่างนี้ คอร์ด คอร์ดอันนี้ยังไง โอ้อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ
นี่คือใบผ่านแล้ว ส่วนของที่มาในกล่อง
ยอดครับ อ้าวดูพระเอกของเราครับพระเอกของเรา
ดูตัวกีตาร์ ซอฟต์
โอ้โหสุดยอดครับ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับข้างใน
ค่อยๆแกะ โอ้ใส่คอดีมากเลย
ห่อมาดีมากนะครับ
ตัวตัวนี้ อี คิว ไหมครับ
ฮะ
อี คิว วะ
อะไรวะ
นั่นตัว อี คิว วะ
แมน
เหรอ เออแต่ ถ้าตัว อี คิว เขาจะแถม แจ็คมาเนาะ ตัวธรรมดาจะต่างกันที่ไม่มีแจ็ค
อันนี้น่าจะเป็นแจ็คนะครับ หรือเปล่าอ๋อใช่ครับ เป็นสายแจ็คครับ ของ Enya นะครับแจ็ค อุปกรณ์เป็นของ Enya ทั้งหมดนะครับ
โอ้ เห็นลาย
ฮะ
เห็นลายกีตาร์ละ ลายคือแบบ
สวยงามนะครับ สุดยอดนะครับ
มันจงแกะ
สวยงามครับ
มันทรงทรงเดียวกันเลย
ฮะ
ทรงเดียวกัน
อันนี้ทรงเดดน็อตนะครับ สวยงามครับ
ในวัสดุ
ไม่มีตำหนินะครับ ครับสวัสดีครับ ไอเบอร์สองครับแต่ว่ายังยังบ่ทันได้ครบทุกเขตครับ เบอร์สองนี่คะแนนน้ำลายอยู่ครับตอนนี้ ครับ ครับ
สวยดีอ่ะ
โอเคนะครับไม่มีตำหนินะครับ เช็คดีหรือยังครับมีตำหนิไหมครับ
อันนี้ เขาก็น่าจะ set up มาแล้ว
ใช่ครับ
สวยงามครับปกติทุกอย่าง
ดู ก้นหน่อยครับโอ้สุดยอดนะครับ
ตัวนี้พิเศษด้วย
สุดยอดนะครับ
มี balance ได้เลย อี ดี
ข้างหลังสวยงามนะครับโอเคนะครับ
สังเกตครับมีวิตามินโอ้มีวิต
อ่า
เอกลักษณ์ Enya เลย
โอเคนะครับสวยงามไม่มีตำหนิครับ